สวัสดีคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตพลังงานความรักกันนะ มาดูกันนะคะ นะ อันนี้ก็เป็นพลังงานในช่วงมิถุนายน 2568 นะคะ มาดูกันความรักของคุณนะ จะมีเข้ามาไหมนะคะ ถ้ามีเข้ามาจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชาวธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ โอเคมาดูสถานการณ์ปัจจุบันซิตอนนี้ชีวิตของคุณเรื่องราวของคุณนะทำไมถึงยังโสดอยู่ชาวธาตุไฟ ไหนดูซิ อยู่กับเพื่อนเนาะ อยู่กับเพื่อนอะนะชีวิตดีๆอะไม่ต้องมีแฟนก็ได้แต่ว่ามีเพื่อนที่ดีก็พอแล้วบางท่านช่วงนี้ก็คือ อยู่กับเพื่อนอยู่กับงานอยู่กับตัวเองนะบางท่านช่วงนี้ก็คือแบบหวงความโสดด้วยอะนะหวงความโสดเหมือนว่า ถ้ายังไม่เจอใครที่ดีจริงๆอะนะ แล้วก็ยังไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าใช่จริงๆอะก็ไม่เอานะคะเนาะเหมือนแบบไม่อยากเปิดใจให้ใครง่ายๆอะนะคะที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะแบบเจอคนแบบไม่จริงใจเจอคนโกหกอะเนาะเนี่ย เหมือนเจอสไตล์แบบอย่างเงี้ยนะพวกแบบโกหกพวกแบบว่า ghosting หรือเป็นแนวแบบว่า แนวแบบ ไม่จริงใจอะเนาะชอบแอบทำอะไรลับหลังหรือว่าเจอคนที่เขา เหมือนแบบ เราสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะคุยกับคนอื่น อยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าเขาอาจจะมีใครของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็มาดึงคุณเข้าไป เป็นบุคคลที่สามอะไรแบบเนี้ยนะหรือบางท่านก็คือ คบกันเนี่ยแหละสองคนเนี่ยแหละแต่ว่าเคยเจอคนที่เขาแบบว่าไม่จริงจังกับคุณนะไม่จริงใจด้วยนิสัยไม่ดีด้วยนะคะไปดึงคนอื่นเข้ามานะตัวคุณเองก็เลยรู้สึกงั้นฉันไปดีกว่าไม่เอาเนาะไม่อยากอยู่นะเราสองสามคนอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยจบไป นะแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วตอนนี้ก็คือแบบโสดแบบลันลามีความสุขรักตัวเองมากนะคะกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วอะเนาะแล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนว่าบางท่านก็คือ เหมือนแบบไปเสียเงินเสียทองอะไรให้กับความรักด้วยนะแต่ตอนนี้คือแบบไม่เอาละไม่เอาละเนาะ นะ ทำงานหาเงินมาได้นะ เก็บเงินมาได้เนี่ยนะคะก็คือเอาไว้เปย์ตัวเองเอาไว้ support ตัวเองพอแหละนะ ไม่ไปให้ใครแล้วไม่ support อะไรใครแล้วนะคะเพราะว่าให้ไป ก็ไม่เห็นได้อะไรกลับมาเลยอะเนาะนะ ไม่จริงใจอีกต่างหากนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าเก็บพลังงานไว้เนาะเก็บตัวเก็บใจไว้กับตัวเองจนกว่าจะเจอคนที่เป็นคนดีจริงๆเนี่ยเป็นไพ่พระต้องเจอคนดีจริงๆนะคุณถึงจะยอมเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจจะมีแบบใครบางคนที่เขาดู เหมือนแบบมาสืบมาส่องคุณอยู่ด้วยนะทำตัวแปลกๆด้อมๆมองๆมาซุ่มมาส่องอะไรคุณอยู่อะนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณก็ได้นะแล้วก็จบไปแล้วห่างไปแล้วอะ นะคนที่เคยไม่จริงใจกับคุณนั่นแหละนะคะเขาอาจจะมาส่องคุณอยู่ก็ได้ แต่เหมือนตัวคุณอาจจะแบบไม่ได้สนใจอะนะคะจะส่องก็ส่องไปอะเนาะนะมีอะไรให้ส่องอะ <laughs> ใช่ไหมอยากส่องก็ส่องไปนะคะ ประมาณนั้นตอนนี้ก็คือแบบทุ่มเทกับตัวเองทุ่มเทกับเรื่องของการทำงานอย่างหนักเลยแหละบางท่านตอนนี้เป็นช่วงที่แบบว่ามันขาขึ้นอะเนาะทำงานแล้วดีทำงานแล้วแบบได้เงินอะเงินอะได้เงินอะเอาไหมอะ เหนื่อยเราได้เงินอะสบายใจเนาะมีความสุขนะ เหนื่อยเราได้เงิน นะคะก็ไปทำงานดีกว่านะบางท่านช่วงนี้ก็งานเยอะนะ งานแบบอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเต็มไปหมดเลยแต่ว่าถามว่าทำแล้วมันดีไหมดีเพราะว่าทำแล้วมันได้ตังค์ <laughs> ทำแล้วมันได้เงินได้เงินแล้วยังไงได้เงินก็ไปใช้เงินสิใช่ไหมเนาะเอาเงินไปซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างอะนะคะ ก็มีความสุขแหละเนาะไปเจอเพื่อนไปกินข้าวนะนัด meeting นัดเพื่อนไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ ก็เฮฮาดีนะไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องของความรักนะคะบางท่านก็อาจจะเป็นเหมือนแบบมี คนที่อาจจะเป็นเพื่อนกับคุณ ในโซเชียลอะไรแบบนี้นะ เหมือนว่าแบบมีคนที่อาจจะแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะเป็นคนในโซเชียลเนี่ยแหละหรือว่าเป็นคนในสังคมเดียวกันกับคุณก็ได้อาจจะเป็นแบบ เพื่อนเพื่อนของเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะที่เหมือนว่าเขาอะ แอบชอบคุณอยู่ นะแต่ตัวคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะว่ามีคนชอบคุณอยู่นะ นะคะ แต่เขาอาจจะแบบยังไม่ได้แสดงตัวออกมาแบบชัดเจนนะว่าแบบชอบนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคอะประมาณนี้เนาะ บางท่านช่วงนี้ก็คือแบบ นอกจากจะแบบไปเที่ยวไปใช้เงินอะไรแล้วเนาะ ก็บางท่านก็คือไปทำบุญนะเนี่ย ไปทำบุญ นะสบายใจ นะคะทำบุญแล้วก็สบายใจอะเนาะไม่อยากคิดมากอะไร ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีพฤษภขึ้นมานะคะ โอเคอะ ใครอยากจะทำตัวอะไรลับๆล่อๆก็ <laughs> เหมือนคุณก็แบบปล่อยเขาไปอะฉันไม่ได้อยากสนใจ ทีนี้มาดูสิ พลังงานของคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะ เรื่องความรักเนี่ยมีไหมอะเนาะ ถ้ามีเข้ามาเป็นอย่างไรบ้างขอดูพลังงานหน่อยสิ เหมือนคุณก็ไม่เอา <laughs> มีเข้ามาก็ไม่เอาไม่อยากได้อยากทำงานอยากหาเงินมากกว่า เสียใจมาเยอะผิดหวังมาเยอะกับเรื่องความรักอะ นะ เหมือนที่ผ่านมาบางท่านก็คือแบบ ค่อนข้างเหมือนแบบว่าเสียใจอะผิดหวังเสียใจกับความรักมานะหลายครั้งหลายหนแล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปเยอะเหมือนกันนะ เหมือนแบบอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic หรือว่าไปเจอความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าเขาคนนั้น ในอดีตของคุณอะนะคะเหมือนว่าแบบชอบแบบ เหมือนแบบด้อยค่าคุณ เหมือนกดคุณอะเนาะให้คุณแบบอยู่ต่ำกว่าเขาอะไรเงี้ยหรือว่าชอบควบคุม control ชอบบังคับชอบออกคำสั่ง ที่แบบมันดูน่าอึดอัดอะแล้วมันก็ดูเหมือนแบบ toxic อะนะคะ คือแบบ มันมีแต่พลังงานอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นพลังงานลบอะซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ เหมือนแบบ ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้ามีเข้ามาก็ไม่เอายังไม่อยากได้อะตอนนี้ก็คือแบบอยากทำงานอยากหาเงินอยากมีเงินอยากรวยมากกว่าอยากเป็นความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่ารู้สึกว่ามันมี power ดีนะคะส่วนเรื่องความรักนี่คือแบบ นั่นแหละ นะ แต่ถามว่ามีเข้ามาไหมมีนะหนึ่งเลยคือเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนนั้นนั่นแหละนะที่เคยเหมือนแบบทำตัวไม่ดี นะทำตัว toxic ใส่คุณหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์อ่ะ คือแบบไม่ซื่อสัตย์ โกหกเก่งนะ เจ้าชู้โกหกหลอกลวง นะเขาอาจจะเคยไปดึงใครเข้ามาไม่ซื่อสัตย์กับคุณนั่นแหละนะคะ นะอ่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนแบบ คนแบบ ไกลๆตัวคนเห็นหน้าเห็นตากันอะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักนั่นแหละเนาะนะคะที่แบบว่า ก็ดูแบบมีท่าทีอะไรเงี้ยแต่เหมือนคุณแบบว่าเบรกไว้อยู่อะคือแบบไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่จะเก่าจะใหม่อะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่เอาไม่อยากได้นะคะชั่วโมงนี้ก็คือเงินเท่านั้นนะเงิน <laughs> นะทำงานหาเงินดีกว่าแล้วตัวคุณก็รู้สึกว่ามันน่าปวดหัววุ่นวายอะเนอะเรื่องความรักอะนะ เหมือนบางทีแบบคนที่เข้ามานะก็ทำให้คุณเสียสมาธิในการทำงาน คือไม่ได้เข้ามาแล้วแบบว่าคบกันแบบสบายใจแบบ มีความสุขเป็น safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัยอะไรให้กันแบบนั้นเนาะคือถ้าเข้ามาแล้วมันเป็นแบบนั้นคุณโอเคนะ เพราะว่ามันจะแบบว่าดูแบบสงบสุขอะเนาะดูแบบมีสมาธิในการทำงานเพราะว่าต่างคนต่างก็แบบ นะไปใช้ชีวิตไปทำงานไปหาเงิน แล้วก็มีเวลาก็ค่อยมาเจอกันอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นความรักที่แบบ ดูแบบ ไม่ต้องมานั่งขัดแย้งไม่ต้องมานั่งทะเลาะไม่ต้องมานั่งสู้รบปรบมืออะไรกันนะถ้าเป็นแบบนั้นนะคุณโอเคแต่ทีเนี้ยว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยนะโดยเฉพาะคนเก่าของคุณนะคุณรู้สึกแบบไม่เอากลับไปก็ ดูเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะเนี่ยทะเลาะกันขัดแย้งอะไรกันตลอดเหมือนเวลาพูดอะไรก็แบบมักจะแบบขัดอะ ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกับคุณอะคือไม่ได้เป็นทีมเวิร์กเดียวกัน นะค่อนข้างเหมือนแบบว่าขัดแย้งไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่โดนไอ้นี่ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยคือมันก็จะกลายเป็นว่าตัวคุณรู้สึกเฮ้ยทำไมฉันทำอะไรก็ผิด ฉันทำอะไรก็ผิดไปหมดฉันยืนเฉยๆฉันหายใจฉันยังผิดเลยอะไรแบบเนี้ยนะตัวคุณเองก็เลยรู้สึกแบบไม่เอาดีกว่าถ้ามีแล้วเป็นแบบนั้นนะคะมันรู้สึกแบบเหนื่อยเนาะ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่า เหมือนเขาแบบ พยายามแบบว่า control คุณมากเกินไปวางอำนาจเหนือคุณมากเกินไปเหมือนเขาพยายามจะควบคุมคุณอะ ให้อยู่ใน control ของเขาอะซึ่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็มีชีวิตของฉันฉันก็มีอิสระของฉันฉันก็แบบมีการมีงานอะไรของฉันที่ฉันต้องไปทำเหมือนกันไม่ใช่มานั่งฟังคำสั่งเธออย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยนะ เหมือนแบบ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีคนรักอะแต่มันรู้สึกเหมือน มี มีเจ้านายมีนายอะไรอย่างเงี้ยมาคอยแบบนั่งบงการชีวิตคุณอะไรแบบนั้นนะคุณรู้สึกแบบมันไม่ใช่อ่ะ เนาะมันไม่ใช่สไตล์แบบคนรักเขาทำกัน นะคะนะพยายามจะแบบอยู่เหนือคุณตลอดอะไรเงี้ย นะคุณเองก็อาจจะรู้สึกแบบไม่โอเคอ่ะ ไม่อยากได้ไม่ปลอดภัย รู้สึกมันไม่ค่อยดีนะคะ ประมาณนั้นเนาะ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยตัวคุณอาจจะรู้ก็ได้นะว่าเป็นใครอ่ะคนใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละคนเคยเห็นหน้าเห็นตากันนั่นแหละนะคะ แต่เหมือนตัวคุณก็ไม่เอาอีกอะเนาะหนึ่งเลยคือคุณไม่ชอบเขาสองเลยคือคุณไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครในเวลานี้นะคะอย่างที่บอกแหละว่าอยากทำงานอยากหาเงินอยากรวยตอนนี้อยากรวยเรื่องอื่น <laughs> คือแบบว่าไม่เอา เนาะไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากได้ความรักนะ คุณอยากได้ความรักแต่ว่าไอ้ที่เข้ามาน่ะ คุณรู้สึกว่าแบบมันยังมองไม่เห็นแล้วมันจะเป็นความรักยังไงอะเนาะจะรักกันยังไงจะรักกันกี่โมงก่อนนะคะเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ชอบเขา แล้วคนเก่าคุณก็รู้สึกไม่โอเคด้วยอะนะคะ อ่ะก็เลยยังไม่ได้อยากจะ say yes อะไรกับใครน่าจะ say no มากกว่านะเนี่ยใครเข้ามาก็คือแบบ เบรกไว้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่คนที่ดีจริงๆคุณไม่เอานะเนี่ย นะ ถ้าเป็นคนที่แบบว่าชอบทำอะไรที่แบบผิดศีลธรรมอย่างเงี้ยโกหกเงี้ยไม่ซื่อสัตย์เงี้ยหรือว่าเป็นคนที่แบบเทาๆดักๆเทาๆขี้โกงหรือว่าทำอาชีพอะไรที่มันดูแบบว่า นะไม่ถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำแนวแบบธุรกิจอะไรแบบดำๆเทาๆอะไรแบบนั้นน่ะเหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากไปยุ่งด้วยอ่ะฉันอยากได้คนดีๆอ่ะคนดีๆอ่ะคนปกติอ่ะ ที่แบบ คนปกติทั่วไปทำอาชีพสุจริตแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีศีลมีธรรม เนาะ อยากได้คนแบบนี้มากกว่า นะถ้าเจอนะคุณจะไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่นอนถ้าเจอนะคุณจะเปิดใจแน่นอนแต่ตอนนี้ยังไม่เจอ นะคะโอเคอ่ะแล้วก็พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้ก็ มีราศีเมษ มังกรพฤษภนะแล้วก็มีพลังงานธาตุลมได้นะคะมิถุนตุลกุม นะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร เนาะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแต่ว่าบางท่านก็คืออาจจะมีแบบธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ นะคะจะธาตุไหนก็ได้แหละนะไม่ต้องไปซีเรียส แล้วก็บางท่านก็คือไปเกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโต คนมียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงอาจจะแบบเป็น แนวแบบข้าราชการมีตำแหน่งอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าเป็นแนวเจ้าของธุรกิจเจ้าของบริษัท นะ แบบ เป็นแนวเหมือนคนที่เขาแบบว่าอวดเบ่งอะ <laughs> ดูแบบอวดเบ่งอะดูแบบอวดเบ่งอวดรวย โชว์พาวขี้โม้หรือว่า เป็นแนวแบบขี้เก๊กอะไรเงี้ยก็มีแล้วก็เป็นแนวแบบว่า โลกหมุนรอบตัวเองอย่างเงี้ยก็มีนะ ไปเกี่ยวข้องกับคนแบบนั้นอะ นะ เนี่ย บางท่านก็คือเจอพลังงานของคนที่แบบ toxic ถ้าหนักกว่านั้นก็คือเจอคนที่เขาเป็น narcissist นะ นะ narcissist ก็จะเป็นแนวแบบว่าโลกหมุนรอบตัวเองแหละนะ คนอื่นผิดหมด เขาดีอยู่คนเดียว เขาถูกอยู่คนเดียวอะไรประมาณนั้นนะเนาะ น่ากลัวนะ อ่ะ ประมาณนี้ มีเข้ามาแต่ไม่เอาเนาะ ไม่อยากได้ <laughs> ยังไม่โอเค ยังไม่ใช่คนดี ไหนดูซิแนวโน้มนะ แนวโน้ม ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะคะ ไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียสนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ ฉะนั้นก็ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ก็พอ พลังงานของบางท่านอาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะ ไปสลับฝั่งกันเอาเองนะ อันไหนดูซิแนวโน้มจบ จบไพ่เดทมา ยังไงจบหรือว่ายังไงคนเก่าอยากกลับมาพยายามกับคุณนะคะ แต่คุณไม่สนใจนะ คุณไม่อยากสนใจคุณสนใจเรื่องการทำงานทำมาหากินหาความมั่นคงให้ตัวเองมากกว่า คุณไม่อยากทะเลาะอะไรด้วย คุณรู้สึกว่าเสียเวลาเนาะ เอาเวลาไปทำงานนะ ยังได้งานยังได้เงินนะ ไม่อยากจะไปทะเลาะโต้เถียงโต้แย้งอะไรกับใคร แล้วก็ไม่อยากจะเหมือนไม่อยากผิดหวังเสียใจอะไรกับคนเก่าอีกแล้ว เพราะว่าเหมือนว่าคนเก่าคนนี้ไพ่อะมันขึ้นมาประมาณว่าคนคนนี้ทำให้คุณเสียใจมาหลายครั้งหลายหนแหละ แล้วคุณเคยให้โอกาสเขาก็หลายครั้งหลายหนแหละนะคะ ให้โอกาสเขาในการปรับปรุงตัวเองในการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แต่เหมือนว่าเขาอะเหมือนแบบพูดได้แต่ทำไม่ได้นะ เขาอาจจะเคยพูด เขาอาจจะเคยให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคุณ แต่ว่าไม่เคยทำได้เลยสักครั้งนะคะ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามันพอแล้วเนาะ พอแล้ว มันเจ็บจนชินและชา จนตอนนี้หัวใจของคุณมันด้านชาไปหมดแล้วแหละนะ มันไม่ได้รู้สึกรักแบบรักแบบรักแบบโหยหานะ รักแบบคิดถึงอะไรคลั่งรักอะไรขนาดนั้นแล้วอะแต่ว่าหัวใจของคุณมันด้านชาไปแล้วตอนเนี้ยนะคะ ฉะนั้นกลับมาก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละนะ บางท่านอาจจะบล็อกไปแล้วด้วยนะ หรือว่าอาจจะยังไม่บล็อกนะ แต่เขาอาจจะกลับมาแล้วแบบสร้างความรำคาญอะไรให้คุณ จนทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะตัดสินใจบล็อกเขาไปแหละ รำคาญนะคะ นะ เหมือนว่าถ้าพูดไม่รู้เรื่องหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ คือถ้าหากว่ามันจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หรือว่าเป็นคนรู้จักอะไรกันอะนะคะ บางท่านอาจจะยังพอได้อยู่อะเนาะ นะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องงานเรื่องการอะไรต้องติดต่อกันต้องมาดีลกันอะไรเงี้ยนะ ก็คือคุยเรื่องงานเรื่องการอะไรได้อยู่ แต่ถ้ามาแล้วพูดจาไม่รู้เรื่องอะแล้วทำตัวน่ารำคาญอะเหมือนว่าตัวคุณอาจจะบล็อกไปเลยนะคะ เหมือนตัดสิทธิ์ไปเลยอะแบบไม่ต้องคุยแล้วถ้าพูดจาไม่รู้เรื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องคุยแล้วนะปวดหัวนะคะ ประมาณนั้นแล้วก็เหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะเหมือนต้องใช้เวลาในการเยียวยาตัวเองอีกเหมือนกันนะ เพราะว่าคนเก่าของคุณเขากลับมาทำให้คุณปวดหัวเนาะเขาอาจจะเอาปัญหาเอาภาระเอาเรื่องเอาราวอะไรมาให้คุณด้วยก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเอามาอีกแล้วเหรอสร้างปัญหาอีกแล้วเหรอ นะเรื่องเก่ายังไม่แก้เลยเอาเรื่องใหม่มาอีกแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ สร้างปัญหาไว้ให้คุณจัดการอะนะคะแล้วก็ ไม่เคยแก้ปัญหาอะไรเลยแล้วก็แบบนะเอาปัญหามาให้อีกแล้วอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบมันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมอะทำไมฉันต้องเจอกับอะไรแบบนี้ด้วยเนาะเหนื่อยนะ คุณน่ะเคยพยายามกับคนคนนี้มาเยอะแล้วนะแต่ตอนนี้คือแบบไม่เอาคือไม่เอาแล้วอะตอนที่คุณรักคุณก็พยายามอะแต่ตอนนี้คือแบบไม่ไหวแล้วไปเถอะ นะคะเอาชีวิตของคุณกลับมาดีกว่านะ โอเคแล้วก็บางท่านอาจจะมีเรื่องแบบว่าขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่ามีเรื่องของการฟ้องร้องฟ้องหย่าอะไรกันด้วยนะหรือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบต้องเกี่ยวกับกฎหมายอะเข้ามานะ เพราะว่าบางท่านถ้าหากว่าสมมติแบบแต่งงานจดทะเบียนสมรสอะไรกันหรือว่าทำธุรกิจอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาด้วยนะเพื่อจัดการปัญหาต่างๆนะคะให้มันเรียบร้อยดี นะ ประมาณนั้นนะคะ เนาะส่วนคนใหม่ไม่ต้องพูดถึงแหละตัวคุณไม่ได้มีกระจิตกระใจสนใจใครเลยนะในเวลานี้นะคะ นะอยากจะทำงานให้ได้มากที่สุดมากกว่าเนาะ นะคะแล้วก็สภาพจิตใจของคุณเองอ่ะมันก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ ไป รู้สึกอะไรกับใครขนาดนั้นนะเนาะถ้าไม่ใช่ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ไม่อยากเสียเวลาด้วยนะคะแล้วก็ไม่อยากให้คนที่เขาเข้ามาเสียเวลากับคุณเหมือนกันนะเนาะเราไม่ได้อะไรกับเขาอะก็แบบอย่าเลยไม่ต้องมานะฉันเองก็ไม่อยากเสียเวลาและฉันก็ไม่อยากให้เธอเสียเวลาด้วยเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้น อ่ะแล้วก็ตัวคุณก็คือแบบค่อนข้างแบบเด็ดขาดชัดเจนนะ ถ้าหากว่าในอนาคตมันจะมีปัญหาอะไรเข้ามาหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจ เรื่องที่แบบต้องตัดสินใจแบบสำคัญสำคัญนะในชีวิตของคุณนะเหมือนตัวคุณ จัดการได้นะ คือแบบไม่พูดเยอะนะ จัดการทุกอย่างแบบว่า ดาบเดียวจบอะคือไม่ต้องพูดเยอะแล้วแค่นี้พอจบเลยเคลียร์เลยส่งทนายไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่ะประมาณนั้นนะแล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีพิจิก ชาวราศีสิงห์ชาวราศีตุลแล้วก็ชาวราศีกุมขึ้นมานะคะโอเคอ่ะ ฉะนั้นก็อะไรที่มันจะเข้ามาบั่นทอนชีวิตคุณทำให้คุณไม่มีความสุขหรือว่าใครจะมาส่งพลังงานลบอะไรให้คุณนะคะคุณบอกว่าคุณไม่รับ ไม่รับฉันไม่รับนะ ไม่สะดวกรับพลังงานลบๆอะไรจากใครทั้งนั้นนะ เว้นแต่ว่าแบบเป็นพลังงานบวกอะไรเงี้ยโอเคอันนั้นโอเคนะคะ อ่ะประมาณนี้เนาะ ก็ ทำงานแหละนะ ทำงานหาเงินใช้ชีวิตของคุณต่อไป แล้วก็ อาจจะแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอคนที่ใช่นั่นแหละนะคะโสดไปจนกว่าจะเจอคนที่ใช่จริงๆ บางท่านก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะคะ ไหนดูไพ่ Romance Angel การงานการเงินก่อนเลยเนาะตอนนี้ นะ อย่างอื่นยังไม่อยากสนใจแหละ Finances and Career เนี่ย การงานการเงินอาชีพก่อนเลยนะ Engagement แล้วก็ very soon ตอนนี้คืออันดับหนึ่งก็คือเรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ ส่วนเรื่องความรักอะไพ่เขาบอกว่าในอนาคตจะมีเข้ามานะ very soon ด้วย อาจจะมีใครบางคนที่แบบเข้ามาแล้วทำให้คุณหวั่นไหวทำให้คุณรู้สึกดีก็ได้นะคะ แต่มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ นะ แต่ไพ่เขาแค่บอกไว้เฉยๆว่าคุณจะได้เจอ นะ มันอาจจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณเองแบบว่าโอเคอะเคลียร์ทุกอย่างจบอะ เนาะคือแบบเรื่องคนเก่าหรืออะไรแบบนี้นะอาจจะแบบโอเคเคลียร์จบเรียบร้อยนะ ไม่ได้มีปัญหาค้างคาใจอะไรกับใครอะแล้วมันก็เป็นช่วงที่คุณแบบกลับมาโสดแบบว่ามีความสุขได้กลับมาอยู่ตัวเองฮีลตัวเอง แล้วมันก็รู้สึกดีอะไรแบบนี้บางทีอาจจะมีใครบางคนที่แบบเข้ามา แล้ว มันเป็นช่วงจังหวะที่จิตใจคุณมันโอเคแล้วอะเนาะแล้วก็ได้เจอกันอะไรแบบนี้อาจจะได้แบบ นะมาทำความรู้จักอะไรกันอาจจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึกดีอะคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเอ้ยฉันอยากจีบเขาหรือว่าถ้าเขามาจีบคุณก็คือแบบโอ้แบบ โอเคเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะเนาะนะ คุณก็ต้องคลิกกับเขาเขาก็ต้องคลิกกับคุณด้วยนะคะนะอ่ะก็ไม่เป็นไรก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านเนี่ยก็คืออาจจะแบบว่า บางท่านนะ อาจจะได้กลับไปคืนดีกับคนเก่าอะ สำหรับบางท่านนะคะเนาะ ไม่ใช่ทุกท่านนะ บางท่านก็คือแบบมันจบแล้วแหละมันไปต่อไม่ได้แล้วแหละนะ แต่สำหรับบางท่านก็คือแบบมีปัญหากันอาจจะปัญหาไม่ได้ใหญ่โตอะไรอะนะคะที่แบบมันยังเคลียร์กันได้อยู่มันยังไปกันได้อยู่อะก็อาจจะได้กลับมาแล้วก็เคลียร์ปัญหาจบนะ คือเคลียร์ปัญหาจบนะไอ้เรื่องที่เคยเป็นประเด็นปัญหาอะไรกันนะคือเคลียร์ตรงนั้นจบแล้วก็ได้กลับมานะพูดคุยมีการให้คำมั่นสัญญาอะไรกันหรือว่ามีการเหมือนแบบ ขยับความสัมพันธ์อาจจะแบบเป็นแฟนกัน อ่ะก็พัฒนาขอมั่นขอแต่งอะไรอย่างนี้ค่ะเรื่องหายาม หรือว่าถ้าที่ผ่านมายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยมันก็มีการขอเป็นแฟนกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเนาะ นะมีคอมมิตเมนต์ให้กัน นะคะอ่ะประมาณนั้นเนาะหรือถ้าเป็นครอบครัวแต่งงานกันไปแล้วแต่มีปัญหาอะไรกันก็คืออาจจะแบบโอเคกลับมาแก้ไขกันใหม่เนาะอาจจะผิดครั้งแรกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็โอเคอ่ะถ้าให้อภัยกันได้ก็เขาอาจจะให้คำมั่นสัญญากับคุณแหละนะคะนะว่าแบบจะไม่มีแบบนั้นอีกแล้วจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ยนะ อ่ะถ้าโอเคกันนะคนสองคนโอเคอ่ะ ก็คือได้กลับมาดีกันนั่นแหละนะคะ อือฮึ แต่ถ้าไม่มีใครเลย <laughs> รอนะรอ นะรอจังหวะต่อไปนะคะรอคนที่ใช่ของคุณก่อนนะ โอเค ทีนี้มาดูวันกับตัวเลขวันได้อันเดียวเลยพฤหัส ตัวเลขนะคะ 74156 มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุล ของคุณของเขา ตัว H ตัว N ตัว P ตัว B ตัว E ตัว I ตัว L ตัว Z ตัว G ตัว J ตัว F ตัว D แล้วก็ตัว N เอาตัว N ซ้ำโอเคพลังงานประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์เนาะถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าอยากจะมาปรึกษาแบบส่วนตัวกันช่องทางการติดต่อก็อยู่ด้านล่างใต้ description นี้นะคะโอเคคลิปนี้มีเท่านี้ค่ะ